สวัสดีค่ะ กันนิกากังคำ หรือรู้จักกันในนาม coach เอ็มมี่นะคะ เป็นนักธุรกิจ indeem รหัสสมาชิก 660059232 ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง manager ค่ะ วันนี้นะคะ เอ็มมี่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้ที่แนะนำให้เอ็มมี่ได้มาพบกับโอกาสดีๆนะคะนั่นก็คือพี่น้อง indeem ไฟป่าของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเอมมี่มาเจอธุรกิจนี้ได้ยังไงนะคะและก่อนหน้านี้เอมมี่ทำอะไรอยู่นะคะต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเจออาชีพนี้นะคะเอมมี่ทำงานรับราชการค่ะปัจจุบันนี้ทำงานรับราชการนะคะรู้สึกยังไงคะอาชีพรับราชการเป็นอาชีพที่มั่นคงเนาะรู้สึกว่ามีความมั่นคงแล้วทำไมยังเลือกที่จะมาทำอาชีพเสริมคิดเหมือนกันไหมคะ หลายๆคนที่เป็นอาชีพราชการเราจะรู้ดีค่ะว่าอาชีพเรามีความมั่นคงค่ะแต่ว่าเรามีรายได้ไม่ตอบโจทย์ถูกไหมคิดเหมือนกันไหมคะว่าอาชีพราชการรายได้มันไม่ตอบโจทย์ค่ะเราเลยมองหาโอกาสที่เราจะเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองอยู่เสมอเอมมี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ปล่อยให้โอกาสพวกนี้หลุดลอยไปนะคะเอมมี่จะพยายามไขว่คว้าหาโอกาสที่ดีๆให้กับตัวเองเสมอค่ะแต่เราจะต้องศึกษาให้รอบคอบเนาะว่าอาชีพไหนที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะอาชีพราชการเอมมี่มองว่ามั่นคงแล้วค่ะแต่ว่าเนื่องจากรายได้นี่แหละเอมมี่อยากมีเงินในกระเป๋าแล้วก็ไปซื้อของโดยที่ไม่ต้องคิดค่ะจับจ่ายใช้สอยได้โดยที่ไม่ต้องคิดแต่อาชีพนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ในส่วนของเรื่องรายได้ให้กับเอมมี่เนาะเพราะว่าเอมมี่ยังจะต้องคิดก่อนที่จะซื้อของค่ะว่าเอ๊ะเราจะต้องดูความจำเป็นของสินค้านั้นๆว่าเราจำเป็นหรือเปล่านี่ค่ะเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เอมมี่ต้องมองหารายได้เสริมที่จะมาตอบโจทย์กับชีวิตเอมมี่และจะต้องเป็นอาชีพที่ไม่ได้ส่งผลกระทบกับอาชีพประจำเพราะว่าเรามีอาชีพรับราชการหน้าที่ของเรามีหน้าที่หลักก็คือ 8:30 นถึง 4:30 นนะคะที่จะต้องทำงานในส่วนของรับราชการวันหยุดเป็นของเราค่ะนะคะแต่จะบอกว่าเอมมี่ไม่ได้ทำงานอาชีพเดียวนะเอมมี่ยังทำงานอาชีพเสริมอีก3อย่างค่ะนั่นก็คือ 1 เป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะ 2 ค่ะเป็นอาชีพเกษตรกรค่ะ 3 ก็คือเปิดร้านค้าที่ขายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์การเลี้ยงปลาทั้งหมดค่ะนี่คืออาชีพที่เอมมี่ทำอยู่นะคะและอาชีพที่4นั่นก็คือเป็นนักธุรกิจ indeem นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าในเมื่อทำงานเยอะขนาดเนี้ยเอาเวลาที่ไหนมาทำงาน จริงๆเราก็แบ่งเวลาค่ะในการทำงานนะคะ ในส่วนของการขายประกันเอมมี่ไม่ได้ขายทุกวันค่ะ หาจังหวะและโอกาสที่จะพูดคุยกับลูกค้าเนาะแล้วในส่วนของอาชีพเกษตรกรเอมมี่ก็ใช้ช่วงเวลาหลังจากวันหยุดค่ะเสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านนะคะ ก็ไปทำงานอาชีพเกษตรกรไปกรีดยางไปเก็บผลไม้เพราะว่าเอมมี่มีสวนผลไม้ด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนั่นคือร้านค้าเอมมี่ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ แต่เอมมี่จะรับงานเฉพาะกิจค่ะ เป็นโครงการเป็น job ไปว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานเฉพาะกิจซึ่งก็ไม่ได้จะต้องใช้ระยะเวลาอะไรกับเขามากมาย ก็เพียงแต่คอย connection ว่าเราจะสามารถใช้โครงการไหนเข้ามาในใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้แค่นั้นค่ะ อันนี้คืออาชีพเสริมต่างๆ ส่วนอาชีพที่ 4 นั่นก็คืออาชีพ indeem นั่นเองค่ะ อาชีพ indeem เนี่ย เอมมี่มองว่าการเข้ามาศึกษา indeem เนี่ยค่ะ มันเป็นการทำงานในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเราใช้เวลาแค่วันละ 2-4 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ และเอมมี่ทำงาน indeem มา 2 ปีกว่าแล้ว นี่ก็คือทำงานแค่บางเวลานะคะ เอมมี่ยังสามารถพิชิตตำแหน่ง manager ได้แล้วนะคะ มีรายได้เข้ามาให้กับเราทุกๆเดือนค่ะ และเข้าในทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเงินที่เราสามารถใช้จ่ายได้ในทุกๆวันศุกร์ทุกๆอาทิตย์เอางี้ละกันนะคะ เพราะเงินเข้าทุกวันศุกร์ของสัปดาห์เนาะ และก็มีโบนัสพิเศษที่เข้าทุกวันศุกร์ของเดือน ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนอ่ะอันนี้ข้อนี้เอมมี่ก็ชอบมากๆนะคะอ่ะต้องมาดูว่าสิ่งที่เอมมี่ประทับใจ indeem แล้วเลือกที่จะเข้ามาทำ indeem นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีความประทับใจกับผู้บริหารค่ะ เราเป็นแฟนคลับในรายการอายุน้อยร้อยล้านอยู่แล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเราชอบผู้บริหารโดยเป็นการส่วนตัวเนาะ และพอเข้ามาศึกษาเราจะรู้ว่าผู้บริหารของเรานะคะไม่ได้มีท่านเดียวนะคะ มีทั้งหมด 5 ท่านนะคะ และแต่ละท่านเนี่ยมีความเก่งและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี่แหละค่ะ ที่ทำให้รู้สึกว่า เป็นอะไรที่แตกต่าง และก็ผู้บริหารแต่ละคน เก่งคนละด้าน เมื่อเอาในแต่ละด้านมาผสมกัน คิดดูสิคะว่า indeem เราจะพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ และแต่ละท่านเป็นคนยุคใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ พร้อมที่จะพัฒนา indeem ให้ก้าวสู่โลกอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ และต้องบอกว่าการทำงานที่นี่เรามีให้เลือกค่ะถึง 4 แพลตฟอร์มทีเดียวค่ะ 4 แพลตฟอร์มนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกๆคนได้เลยค่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าใครถนัดแบบไหนทำแบบนั้นค่ะ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลค่ะ เขามองแล้วว่าการทำงานแค่หนึ่งอย่างมันอาจจะไม่ถนัดในทุกๆคนไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสร้าง 4 แพลตฟอร์มเพื่อสร้างรายได้ค่ะ ทุกคนถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนี่แหละค่ะ ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ของใครของมัน และก็ทำที่นี่ได้ด้วยทุกๆคนด้วยค่ะ และต้องบอกว่าประทับใจกับการที่เราได้เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท indeem Holding ด้วยนะคะ ปกติเราจะต้องมีเงินเยอะแยะมหาศาลเนาะเราถึงจะเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกับบริษัทได้ค่ะ แต่ที่นี่เราได้เป็นผู้ถือหุ้นฟรีนะคะ และเรายังเป็นเจ้าของเงิน เจ้าของสกุลเงินดิจิตอลด้วย เราไม่ตกยุคเห็นไหมในยุคนี้นะคะ เราแทบจะไม่ได้จับเงินกันแล้วเห็นไหมคะ เราเข้าสู่ยุคดิจิตอลแบบเต็มตัวนะคะ เราก็ฮิต in trend ไม่ตกเทรนแน่นอน เพราะเราก็ยังมีเหมืองนะคะ เอาไว้สำหรับขุดบิตคอยได้ด้วยเห็นไหมต้องบอกว่า indeem เราพร้อมที่จะพัฒนาสู่โลกอนาคตจริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ ต้องบอกว่าเป็นความประทับใจเมื่อเราเข้ามาศึกษาแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจในส่วนของตรงนี้มากๆเลยนะคะ และต่อไปนี้เอมมี่จะเล่านะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ว่าทำไมเราจะต้องหาอาชีพที่2อาชีพที่3ให้กับตัวเองนะคะ ต้องบอกว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ค่ะที่กำลังเกิดขึ้นนี่เลยนะคะ นั่นก็คือโรคโควิด -19 ถูกไหมที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เลยทำให้บางธุรกิจหรือหลายๆธุรกิจค่ะ ที่เคยคิดว่าตัวเองแน่ละ ฉันไม่มีวันล้มละลายแน่นอน ฉันไม่มีวันปิดตัวแน่นอน ก็ปิดตัวลงไป เรียบร้อยนะคะ กับหลายๆบริษัทจากสถานการณ์โควิด -19 นี่เองค่ะและทำให้หลายๆคนนะคะ เริ่มหันมานะคะ เตรียมความพร้อมหาทางรอดให้กับตัวเองนะคะ และหาทางรอดให้กับคนที่เรารักด้วย เพราะเริ่มรู้แล้ว เริ่มมองเห็นแล้วว่าอาชีพเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอแน่นอน เพราะถ้าฉันยังทำงานโรงงานหรือฉันยังเป็นลูกจ้างอยู่ โอกาสที่ฉันจะโดนออกจากงานก็มีสูงถูกไหม ถ้าวันนี้เรายังมองว่าเรามีอาชีพเดียว ฉันมั่นใจในอาชีพฉันแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เอมมี่มาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เรามั่นใจไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนค่ะในยุคนี้นะคะ เรามาดูกันว่าปัจจุบันเห็นไหมว่าโลกมันมีการพัฒนาไปแบบเร็วมาก อนาคตคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนอีกแล้ว อย่างที่บอกว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแล้วนะคะ ในยุคนี้ และต้องบอกว่าปัจจุบันออกไปข้างนอกก็ยากลำบากใช่ไหม กลัวติดโรค กลัวเงินไม่มีก็กลัวค่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ก็ต้องหาทางเลี้ยงชีพนะคะ ให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้ใช่ไหมคะ ทุกท่านว่าจริงไหม เราจะทำยังไงล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อโลกเรามีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไป เรานี่แหละค่ะจำเป็นจะต้องพัฒนาตามใช่ไหม ถ้าเรายังอยู่ที่เดิม เราก็จะไม่สามารถไปต่อได้แล้วล่ะ ถ้าเรายังอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมองหาอาชีพที่2แล้วล่ะ ที่จะมาช่วยสร้างรายได้กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าแล้วฉันจะมองหาอะไรยังไงล่ะ ณยุคนี้คือยุคของออนไลน์ใช่ไหม เรามาดูเครื่องมือออนไลน์ค่ะ เครื่องมือออนไลน์หรือว่า Network Marketing นั่นเองนะคะ เครื่องมือออนไลน์เนี่ย จะสามารถทำนะคะ ให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยการใช้นะคะ มือถือแค่เครื่องเดียว และก็ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะนะคะ รายได้ที่เราได้ก็จะสามารถมีรายได้เพิ่มกระเป๋าที่2และกระเป๋าที่3ของเราได้นะคะ ต้องบอกทุกท่านค่ะว่าวันนี้นะคะบนโลกเราเนี่ยมีรายได้อยู่2แบบนะคะ มี2แบบที่หลักๆเนาะมี2แบบก็คือแบบ Active นะคะ แบบ Active เป็นยังไง แบบ Active ก็คือเป็นรายได้ที่เราจะต้องออกแรงทำเราถึงจะมีรายได้เข้ามานะคะ เช่นพนักงานรายวันพนักงานประจำเนี่ยเหมือนเอมมี่นี่แหละก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะอันนี้คือเรียกว่าแบบรายได้แบบ Active นะคะอ่ะแบบนี้ถ้าเราหยุดทำงานรายได้ก็หยุดตามนะคะ แต่อาชีพเอมมี่อาจจะหยุดได้15วันเนาะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับราชการ แต่ถ้าหยุดเกิน15วันก็มีสิทธิ์ออกได้ค่ะ รายได้ก็หยุดได้เหมือนกันนะคะอ่ะแบบที่2ค่ะ เป็นรายได้แบบ passive income passive income เป็นยังไงคะ นั่นก็คือแบบนักลงทุนค่ะ การเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ ธุรกิจเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะคะ ธุรกิจพวกนี้จะสามารถสร้างเครือข่ายแล้ววันหนึ่งเมื่อเครือข่ายเติบโตสามารถหยุดทำได้ค่ะ แต่รายได้ไม่หยุดค่ะ อย่างเช่น 7-Eleven นั่นเองยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าวันนี้เราเป็นเจ้าของเซเว่น1สาขา เราจะต้องใช้เงินลงทุนอย่างน้อยนะคะ ไม่ต่ำกว่า3ล้านบาท และต้องอยู่ภายใต้พันธสัญญา 6-10 ปีนะคะ อันนี้ยังไม่รวมทั้งค่าจ้างพนักงานค่าน้ำค่าไฟนะคะ และค่าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ของเซเว่นนั่นก็คือเจ้าสัวใช่ไหม การที่เราลงทุนเซเว่นเราก็ต้องหาทำเล หาที่ตั้งที่มีคนเยอะๆนะคะ และก็ใช้เงินลงทุนของเราเอง แถมเราจะต้องดูแลค่าใช้จ่ายและระบบหลังบ้านเองทั้งหมดเลยค่ะ นี่คืออาชีพที่เราอยากใฝ่ฝันใช่ไหม บางคนอาจจะใฝ่ฝันว่าเอ้ยฉันอยากมีเซเว่นนี่แหละค่ะ ที่เราจะต้องเจอทั้งหมดที่เอมมี่เล่ามานะคะ และรายได้จากยอดขายของแต่ละเดือนนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเราจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนด้วยนะกับเซเว่นนะคะ ธุรกิจแบบนี้นั่นก็คือเขาเรียกว่าธุรกิจ network หรือว่าธุรกิจเครือข่ายนั่นเองค่ะ การที่เราลงทุนเปิดสาขาเซเว่นนี่แหละแต่ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ยคนอย่างเราทั่วๆไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถมีเงินทุนเยอะขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าวันนี้เรามี ธุรกิจ Network Marketing ที่มีแพลตฟอร์มที่มีคล้ายๆกับเซเว่นเลยค่ะ แบบนี้สนใจไหม โดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนเซเว่น เราทำน้อยๆเลยค่ะ เหมือนเอมมี่แหละ เอมมี่ทำงานเครือข่ายรูปแบบคล้ายๆเซเว่นเลยนะคะ ที่เรียกว่าธุรกิจ indeem นี่แหละ เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะ ไม่ต้องมีลูกน้องค่ะ ไม่ต้องมีนายจ้างค่ะ แล้วก็ทำที่ไหนก็ได้นะคะ และทำร่วมกับงานประจำเหมือนเอมมี่นี่เลยนะคะ สามารถสร้างรายได้วันละ 400 บาทจนถึง 40,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ธุรกิจนี้มีชื่อว่าธุรกิจ indeem หรือว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ของพี่ก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะคะ ธุรกิจ Network Marketing จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับเราค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเอมมี่ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ เราทำงานกันเป็นทีมค่ะ มีการสร้างรายได้นะคะ ถ้าวันนี้เอมมี่ป่วย หรือว่าเอมมี่หยุดงานไป คนในทีมงานของเอมมี่เขาไม่ได้หยุดงานด้วยนี่ เขาก็ทำงานต่อไปต่อไปนะคะ เงินก็ยังไหลเข้าบัญชีเอมมี่เหมือนเดิม เห็นไหมคะว่าเอมมี่สามารถหยุดทำงานได้ แต่ว่ารายได้เอมมี่ไม่ได้หยุดตามนะคะ อันนี้คือข้อดีของธุรกิจ network ในยุคนี้ค่ะ เห็นไหมว่า indeem คล้ายๆกับเซเว่นเลย แต่จุดเด่นของ indeem อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเราเริ่มได้ง่ายนะคะ ลงทุนต่ำค่ะสำเร็จได้เร็วนะคะ และก็สำเร็จได้นาน เพราะว่าเรามีระบบหลังบ้านที่ดี และที่สำคัญ indeem มีผู้บริหารที่เก่งอย่างที่บอกไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเอมมี่อยากให้ทุกคนเปิดใจลองเข้ามาศึกษา indeem ด้วยกันนะคะ และต้องบอกว่าที่นี่อยู่กันแบบเป็นครอบครัวจริงๆค่ะ มีทีมผู้บริหารที่น่ารักแล้ว ยังมีทีมโค้ชผู้นำต่างๆมากมายเลยค่ะ ที่เข้ามาดูแลเราคอยจับมือเราทำงานทำกันแบบครอบครัวจริงๆค่ะ สอนทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ศูนย์ เริ่มจับมือทำตั้งแต่เริ่มต้น คุณไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ว่าอยู่ที่นี่แล้วจะรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้ เราจะจับมือคุณแล้วเดินไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ค่ะเอมมี่มาบอกเล่าในสิ่งที่ อยากให้ทุกคนเปิดใจลองรับโอกาสนี้ดูค่ะ วันนี้เอมมี่มีสุภาษิตอยู่หนึ่งสุภาษิตนะคะ ซึ่งเอมมี่ใช้อยู่เป็นประจำค่ะ นั่นก็คือ
ใครไม่ให้โอกาสเราก็ไม่เสียใจเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง ขอยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว indeem นะคะ
ใครไม่ให้โอกาสเราก็ไม่เสียใจเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะคะ วันนี้เอมมี่กนิกากังคำหรือว่า coach เอมมี่นะคะ ขอจบการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้นะคะ และหวังว่าทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ จะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ธุรกิจนี้ไปพร้อมๆกับเรานะคะ